สวัสดีครับมาพบกับเกม Among Us อีกแล้วนะฮะ เรามาลองเล่นกัน ในโหมดที่มีนักฆ่าสองคนดูบ้างฮะ โอเค ผมจะ ไปเปลี่ยนสีหน่อย อ่า ไม่มีสีให้เลือกแล้ว สีนี้ก็ได้ เนี่ยรู้ครับ <laughs> พอก่อนเล่นแบบมีนักฆ่าคนเดียวไป อันนี้มีฆาตกรสองคนฮะอยู่ในหมู่พวกเรา ผมดูก่อนว่าต้องทำอะไรบ้างภารกิจ Enter ไอ ดี code เอ๊ะ ตรงนี้เลยก็ได้ แล้วไง ที่เหลือก็คอยอ่ะ เอ๊ะ แล้วไงต่อ อ้าว มีคนตายซะแล้ว ใครวะ อูซัส ใครตาย ใครตาย ใครฆ่ากัน อืม ใครอะ มันเงียบกันจังวะ ไม่มีใครรู้เลยว่าใครฆ่า เวรกรรม skip ไหม เออ skip ไปก่อนก็ได้นะ ผมเลือก skip ไปก่อน ตอนนักฆ่ามีสองคนน่ะ น่าจะเป็นทอม ใครคือทอม ทอมมันตายไปแล้วไอ้บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนที่บอกทอม ผมว่าไอ้เหลืองอะชัวร์เลย ไอ้เหลืองไอ้ใช่แล้วคนหนึ่ง เหลืออีกคนหนึ่ง ผมว่าไอ้ตัวไอ้เหลืองเนี่ยน่าสนน่าสงสัยที่สุดฮะ อ่ะบทออกหมด ไม่มีใครถูกเตะออกไป นักฆ่าสองคนยังอยู่ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ เราไปห้องล่าง ใกล้สุดปะ อ่า ทำอะไรวะเนี่ย เอาเอาอีก อะไรเนี่ย ยังไม่ทันได้ทำภารกิจเลย อืม เหมือนเดิมครับ who sus sus นี่น่าจะย่อจาก suspect นะฮะ เห็นเขาใช้กันว่าใครเป็นคนที่น่าสงสัยอะไรประมาณนี้ฮะ ยังไงกันแล้วเนี่ย ใครกดเรียกประชุม ขยันเรียกจริงรอบนี้อเล็กอเล็กคือสีขาวเหรอ บี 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 อะไร กรีนนะเขียวน่าสงสัย เออ แน่ใจเปล่า ผมว่าไอ้เหลืองอ่ะน่าสงสัย ไม่รู้อ่ะผมโหวตเหลืองก่อน อ้าวสีน้ำเงินออกจากเกมไปแล้ว อ้าวเดี๋ยวทำไม เดี๋ยวผมโดนเตะได้ไงเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ผมต้องรีบทำภารกิจให้เสร็จ เอ่อ reactor ตายแล้วก็ยังมีภารกิจให้ทำต่ออ่ะโอเคนี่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  โอเค โอ้เดี๋ยว ทำไมทำไม่ได้อะ โอเคนะทำงานที่ค้างอยู่ให้เสร็จ อ๋อโอเคนี่งานของเราตืด ทีนี้ คือเราจะชนะได้ก็คือเราต้องทำภารกิจให้เสร็จนะฮะ ซึ่งอ่าเป็นผีก็ดีหน่อยอะ ไปตรงไหนก็ได้ คืออะไรฮะ อันนี้เรียบร้อยแล้วยัง อ่าจิ้มไม่ได้นะ งั้นผมออกก่อนไปอันอื่นก่อน มีห้องนี้อ้าว เวรกรรมแพ้ฮะ จริงๆด้วยไอ้เหลืองจริงด้วย ว่าแล้ว